สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สาเหตุที่แท้จริง ส้มเช้งไม่ไปงานบวชลูกชายเท่ง สาเหตุที่แท้จริงส้มเช้งไม่ไปงานบวช จากงานบวชของโหงวเฮ้ง ลูกชายตลกคนดังเท่งเถิดเทิง เข้าพิธีอุปสมบทเมื่อวันที่ 4 มีนาคมที่ผ่านมา ท่ามกลางความปลาบปลื้มของครอบครัว รวมถึงเพื่อนพ้องพี่น้อง แต่หลายคนสงสัยเหตุใดไม่เห็นส้มเช้งสามช่า และลูกสาวอีก2คนที่เป็นเครือญาติไปร่วมงานบวช โดยส้มเช้งบอกว่ายายก็ไม่ได้ไป พี่น้องมี 6 คน ไม่มีใครว่างสักคนเลยเหรอ ถ้าคิดในแง่บวก เขาคงเป็นห่วงเรา กลัวพวกเราติดโควิด-19 จากนั้นน้องหยกพูดเสริมว่า เป็นคำถามมาจากลุง ไม่อยากให้ไปกัน เพราะงานไม่มีอะไรเป็นงานเล็กๆ และส้มเช้งก็พูดขึ้นมาว่า แต่คนอื่นไปได้ พี่น้องไม่ต้องไป น้องหยกก็พูดต่ออีกว่า ให้พูดความจริงไหม คือไม่ได้รับเชิญ เราเป็นญาติพี่น้องกัน เห็นแล้วคำเชิญในโลกโซเชียล แต่รู้สึกว่าเป็นคนใกล้ชิดมากกว่านั้น น่าจะมีการทักมาบอกกันหน่อยว่าพี่บวชนะ พร้อมกับบอกว่าไม่ได้รับคำเชิญอย่างเป็นทางการ ก็เลยไม่กล้าที่จะไป ล่าสุดชาวโซเชียลเผยเหตุผลที่แท้จริงที่ส้มเช้งไม่ได้ไปงานบวช เพราะภรรยาของเท่งและส้มเช้งไม่ค่อยถูกกัน หรืออาจจะมีปัญหากันนั่นเอง อย่างไรก็ตามเรื่องดังกล่าวเป็นการคาดการณ์ของชาวโซเชียลเท่านั้น ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ